สวัสดีครับ ผมแอดแมวจากเพจน้องแมวเล่นเกมนะฮะก็
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
วันนี้มาพูดถึงเรื่องของคำแนะนำในการซื้อขาย
あの頃とはもう違う。
ไอ ดี เนาะ อันนี้พูดถึงของคนขายแล้วกันนะ
旧友とまた。
คนขายเวลาจะขายของขายดี เวลาตั้งราคา ไอ ดี นะฮะ ผมแนะนำว่าให้คุณตั้งราคาไว้สูงๆก่อน ทำไมถึงต้องตั้งราคาสูงครับ เพราะว่าเวลาคนซื้อเขามาต่อราคา ไอ ดี คุณถูกไหม เวลาคนซื้อเขามาเห็น ไอ ดี คุณอย่างแรกที่เขาทำคืออะไรฮะ ต่อราคาก่อน แล้วคุณจะต้องเสียพวกบอกว่าเขาจะบอกว่าคุณอ่ารวมกลางด้วยได้ไหมเออค่า ไอ ดี ของคุณเนี่ยรวมค่ากลางด้วยได้เปล่า เพราะงั้นสิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือหนึ่งครับ ราคาที่คุณอยากได้สองราคาเผื่อต่อ ราคาเผื่อกลาง คุณต้องตั้งราคาเผื่อกำไรเผื่อต่อเผื่อกลางด้วยนะฮะ เริ่มต้นก่อนนะฮะ ไอ ดี ของคุณนี่มีต้นทุนถูกไหมคุณก็เพิ่มราคาไปเผื่อต่อ
旅はいつか終わりを迎える。
นะฮะ เผื่อกลาง แล้วก็เผื่อกำไรด้วยนิดนึง
慌てる必要はない。
สมมุติว่าคุณอยากได้ตังค์ประมาณสักห้าร้อยถูกปะอ่ะคุณอยากได้ตังค์ห้าร้อยคุณจะตั้งราคาดียังไงดี คุณอยากได้ห้าร้อยใช่ไหมอ่ะคุณก็ตั้งราคาประมาณสักหนึ่งพันค่ากลางอีกสักสองร้อยกำไรสักร้อยหนึ่งถูกไหม
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
อ่ะก็จะเป็นประมาณพันสาม อ่ะแต่ทีนี้คุณจะไปขายจริงๆคุณไปตั้งพันห้าตั้งพันห้าเลย
あの頃とはもう違う。旧友とまた。
ถามว่าคุณตั้งราคา ไอ ดี พันห้าร้อยบาท ถามว่ามันขายออกไหม มันไม่ได้ขายออกในทีเดียวหรอกครับ คุณก็ค่อยๆลดราคาลงมาเรื่อยๆจากพันห้าลดลงมาพันสี่พันสามพันสองพันหนึ่งหนึ่งพันลดลงมาได้เรื่อยๆครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดคุณตั้งราคาที่ห้าร้อยเลยปั้ง ถามว่ามันขายไม่ออกคุณทำไงฮะ ลดราคาเหลือสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อย โดนเขาเข้ามาอีกปุ๊บ โดนต่อราคาเหลือร้อยห้าสิบ โดนบอกว่าพี่ช่วยรวมค่ากลางด้วยได้ไหมเนี่ยร้อยห้าสิบเนี่ยผมขอแบบรวมกลางด้วย เออ ก็เหลือแค่ร้อยเดียว ถามว่ามันจะเหลืออะไรอะครับ มันไม่เหลืออะไร เพราะฉะนั้นเวลาคุณตั้งราคาขายให้ตั้งแบบที่ผมบอก ก็คือคำนวณรวมค่ากลางค่าต่อ
流通のために作られた船は港に止まる。
ค่ากำไรอะไรให้เรียบร้อย ตั้งเผื่อต่อเผื่อกลางเผื่อกำไรให้เรียบร้อยนะฮะ
だからリーユエはあらゆる富が沈着する場所だ。
จะได้ไม่ต้องเจ็บหนักนะครับสำหรับคนค้าขายเอาประมาณนี้แล้วกัน